เล่นกันเข้าไป เล่นตรงใกล้ๆที่นอนคุณเนี่ย เออ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พาเบิ่งลูกแมวเลยครับเด้อ มึงยังได้หรอกครับพี่น้อง มันมันเล่นกันเลยนะครับพี่น้องว่าไปเล่นทั้งได้เล่นอยู่ หัวนอนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเล่นอยู่มองคนนอนอยู่เลยอืม อืมเดี๋ยวนี้นี่แหละสองตัวเหลือสองตัวแตะกอนมีสี่ตัว จักอิหยังไอ้ตัวผู้ มากัดมัน ตายไปสองตัวพี่น้อง กัดกัดตัวตัวผู้เหลือแต่ตัวเมียทีนี้พี่น้องเอ้ยสงสัยมัน หวงถิ่นมันบ่มันจะกัด ตัดวงจรหรืออย่างไรพี่น้องเนาะเออ โอ้โหพี่น้องอ้าวเด่นลงไป อืมปักโปกปักไฟมึงระวังดีเลยพี่น้องเอ้ย เอากันเด่นไป ดูพอ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ยังได้หรอกครับพี่น้อง